สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแนมในช่อง Random นะคะ ไม่ใช่ช่อง Random ช่อง ซีแนมสองสี่ห้า แต่ไม่ช่องแบบพูดผิด ช่วงนี้อะ ช่อง ซีแนมสองสี่ห้า คลิป Random เออ โอเค <laughs> วันนี้นะคะจะมาในหัวข้อ ความรู้สึกในใจของเขาที่ไม่อาจบอกคุณคืออะไร ความรู้สึกที่เขาไม่อาจบอกคุณได้ในใจของเขาคืออะไรนะคะ อืม เรามาดูกัน นึกถึงหน้าเขาไปพร้อมกันนะ บางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่ว่าการที่เราแบบว่า เออ เปิดไพ่เนี่ย หยิบไพ่ก็สำคัญนะ การหยิบไพ่เนี่ยก็ต้องมีสมาธิเหมือนกันนะคะ ว่า เอ้ย เรารู้สึกอยากจะหยิบอันนั้นอันนี้เนาะ แบบเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่ารู้สึกพลังงานเชื่อมกับไพ่ เอ่อ อันนั้นอันนี้อยากจะหยิบใบนั้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นการอัดคลิปอะก็ต้องใช้สมาธินะสำหรับแนม อืม การดูดวงนะคะ ต้องแบบฝึกสมาธิเยอะๆเลยแหละ <laughs> แล้วก็ถ้าพลังงานไม่ดีก็จะไม่มา จะไม่มาอัดคลิปนะ นะคะ อ่ะ โอเค ก็ความรู้สึกลึกๆที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือ จริงๆเขาชอบคุณมาก มาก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 แบบกอไก่ล้านตัว รักก็ว่าได้ เราก็รู้สึกว่าคุณน่ะได้ขโมยใจเขาไปแล้ว คุณน่ะคือที่หนึ่งในใจ คุณคือคนที่แบบ เฮ้ย ต่อให้จะทำยังไงก็ ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอยู่ดี แล้วเขาก็กลัวว่าสักวันหนึ่งใครจะมาขโมยคุณไปไหม หรือว่าคุณเนี่ยจะไปสนใจคนอื่นไหม ถ้าหากว่าเขาอะละเลยเนาะ มัวแต่แบบไม่สนใจ มัวแต่แบบเออไปทำนู่นนี่นั่นไปเล่นสนุกหรือไปอยู่กับเพื่อนหรือไปทำอะไรของเขาก็ได้นะ แล้วมันจะทำให้สักวันหนึ่งคุณแบบจะหายไปไหมนะคะ เขากลัวสูญเสียคุณไปนั่นเอง แล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเลยในการที่ได้มาเจอคุณ คุณเหมือนแบบเป็นคนที่มาเยียวยาจิตใจเขานะคะ คุณช่วยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกอบอุ่นใจ นะคะ ในใจลึกๆ หรือเหมือนใจเขามันนิ่มฟูมากขึ้นน่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความเจ็บปวดเยอะ หรือมีความรู้สึกแบบว่า เออ ไม่ค่อยโอเคเยอะภายในจิตใจ แต่คุณเข้ามาทำให้จิตใจเขาอะปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานสงบ พลังงานสบาย พลังงานแห่งความเมตตา พลังงานแห่งความสุข นะคะ เขาก็เลยชอบมากๆเลยนะคะ เขาอยากจริงๆอะในใจเขาคือเขาอยากให้ทุกวันอะมีคุณอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม หนึ่ง นอน สอง กินข้าว สาม ทำงาน สี่ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา นะคะ อยู่ในวงจรชีวิต รวมถึงเขาเองอะก็คอยแต่จะนึกถึงคุณ คอยเป็นห่วงคุณนะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ หรือว่าเขาจะแสดงออกยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือบางคนเขาก็แบบ เก็บไว้อะ ไม่แสดงออก เพราะอันเนี้ยชื่อคลิปมันคืออารมณ์แบบประมาณว่า ความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ไม่อาจบอกคุณเนาะ เออ จริงๆเป็นห่วงคุณมาก อะไรคุณมากนะคะ แต่อาจจะเป็นคนนิ่งๆ อาจเป็นคนที่ ก็ไม่อยากให้เธอรับรู้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อาจจะมีความเขินอะไรของเขาก็ได้ นะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขาอะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาเจอคุณ แล้วเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรใหม่ๆน่าค้นหา ตลอดเวลา หรือมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา อย่างเช่นสมมติ เออ ไม่ใช่อารมณ์เปลี่ยนแปลงนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ อารมณ์เปลี่ยนวัยลงวัยนี้ เออ อันนั้นมันน่าปวดหัวเนาะ แต่อันนี้เป็นอารมณ์แบบว่า เฮ้ย คุณมีอะไรใหม่ๆ มาให้เขารู้สึกแปลกใจ อย่างเช่นสมมติ เอ่อ ปกติแล้ว เราอยู่ด้วยกันนะคะ สมมติว่าถ้าเขาทำกิริยาไม่น่ารักบางอย่าง เฮ้ย ปกติเธอคงวีนไปแล้วล่ะ แต่อยู่ดีคุณก็ไม่วีน อยู่ดีๆคุณก็น่ารัก อยู่ดีๆคุณก็แบบมีลูกล่อลูกชน มีแบบหลายอย่างหลายสิ่งอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าคุณแบบ เฮ้ย มีอะไรให้เขาจะต้องแบบเรียนรู้ หรือว่าต้องแบบว่าศึกษาค้นหาอยู่ตลอดเวลานะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะไม่สามารถแบบเอาความ เอา เอาจิตเอาใจของเขาไปโฟกัสอย่างอื่นได้เลย นอกจากโฟกัสที่คุณ หรือมองที่คุณดูแค่ที่คุณเนาะ เพราะรู้สึกว่า เหมือนแบบอยากรู้มากเลยนะว่าเธอเป็นยังไง เธอจะแบบแสดงออกแบบไหนออกมาอีก เออ เธอมีอะไรอยู่ในตัวเองมั่งเนี่ยนะคะ เนาะ ตัวเขาเองอ่ะ เขาเคยรู้ อาจจะเคยรู้สึกลังเล ระหว่างคุณกับใครอีกคนมาก่อนนะคะ เคย เคยมีความรู้สึกนะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เอานะ เขาก็เลือกคุณ อาจจะเคยแบบอยากจะเลือกคนอื่น อาจจะเคยแบบมีการแบบเคยเปิดใจหรือคุยกับคนอื่นบ้างนะ ต้องบอกตามตรง อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่อาจบอกคุณเนาะ มีเหมือนกันอารมณ์หวั่นไหว แต่ว่า ไม่เอานะคะ เลือกคุณ เพราะว่าการที่เขาอะ เอ่อ ไม่กล้าเลือกคุณแรกๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะดีเกินไปสำหรับเขา คือดีดีดีมากเลย เออ ไม่รู้นะว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คุณจะดีดีอะไรขนาดนี้ในสายตาของเขา ดีเว่อร์เวอร์จนเขารู้สึกว่ามันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย แสดงว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเจอคนดีๆเท่าไหร่เนาะ ดูแล้วน่าจะเจอแต่คนที่แบบอีหยังวะยังไงวะอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เวลามาเจอคุณปุ๊บ เฮ้ยทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย ดีมากๆจนรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรอที่จะทำให้คุณอยู่กับเขาได้ เพราะว่าเขาเองอะน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกสองบุคลิกคืออาจจะเป็นคนที่ดูดีภายนอกหรือเป็นคนที่แบบเฮ้ย ดูดูเป็นคนดีดูเป็นคนแบบเออน่าเข้าหาเนาะแต่น่าจะมีปีศาจอยู่ภายในด้วยมีโหมดปีศาจอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าคุณจะรับได้หรออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็คือเลือกคุณนะอืมเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ารักคุณอาจจะคอยดูแล support เขาทุกอย่างแบบคุณแบบเป็นคนที่แบบเก่งอะเก่งที่เขารู้สึกว่าเออทำงานก็เก่งแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบอารมณ์แบบศรีภรรยาหรือว่าคนที่ support ทางใจก็เก่งมันเลยทำให้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาติดใจในในการดูแลของคุณเนี่ยแหละเขาชอบ ชอบมากๆเลยการที่คุณดูแลเขาอะไรเขาเขารู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนน่ะที่จะเชื่อใจเอ๊ะที่จะแบบรู้จัก ตัวตนนิสัยจริงๆหรือเข้าถึงจิตใจลึกๆของเขาได้เท่ากับคุณนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูแลเขาดีมากมันทำให้เขารู้สึก happy happy สุดๆเลยเนาะ อะไรยังไงอีกนะคะ อืม นี่เขารู้สึกว่ากลัวเนี่ยกลัวมากนะจริงๆกลัวสูญเสียคุณกลัวว่าความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไหม ไม่อยากให้จบลงเลยนะคะอยากอยู่กับคุณไปตลอดอย่างที่บอกนะคะเราก็อยากจะเป็นคนดีขึ้นเพื่อคุณด้วยนะอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณหรืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นก็เพราะคุณ อยากมีตังค์มีเงินอยากแบบ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอ่ะเออนะคะ อืมแล้วคนคนนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนจริงๆแล้วเขาน่าจะเคยเจ้าชู้มาก่อนหรือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์มาก่อนนะคะแต่ว่าเขาก็หยุดอะเมื่อมาเจอคุณนะจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักเท่าไหร่หรอกนะ เออ แต่เขาไม่อยากบอกคุณกลัวคุณทิ้งนะเนี่ยคนคนเนี้ยอืมเนี่ยแล้วจริงๆเขาก็ชอบในการที่จะแบบเป็นที่รักนะคะถูกรักถูกสนใจนะชอบให้คนสนใจนั่นเองชอบเป็นจุดเด่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าคุณเองเป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่าเขาสามารถหยุดนิสัยอะไรพวกนี้ได้ก็เพราะมาเจอคุณน่ะ เออไม่เป็นไรหรอกฉันเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ให้คุณค่าเขามากให้ความใส่ใจเขามากจนเขารู้สึกว่า เออมีคุณที่ดูแลสนใจเขาก็เพียงพอแล้วนะคะแล้วคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมาจากคุณด้วยนะ คุณเป็นเหมือนครูของเขาด้วยโดยที่คุณเองอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ อืมแต่เหมือนครูเขาเลยนะคะ อืม แล้วก็เขาเองอะ รู้สึกว่า เพิ่งเหมือนแบบเพิ่งรู้ตัวอะไรบางอย่างด้วยนะตอนที่มาเจอคุณอารมณ์ประมาณว่าเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอะมีใส่มีนิสัยอะไรไม่ดียังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเออคนบางคนเหมือนอาจจะคือคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักวิธีการคบเพื่อนหรืออะไรเท่าไหร่ด้วยนะ แต่พอมาเจอคุณน่ะคุณอาจจะมาแนะแนวแนวทางเขาก็ได้ว่าเออทำแบบนั้นแล้วไม่ดีนะหรืออาจจะคบเพื่อนนี้ไม่ดีนะหรือยังไงก็แล้วแต่คุณมีการแนะแนวชีวิตเขาเนี่ย อืมแล้วคุณเองอ่ะน่าจะเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งพอตัวเลยทีเดียว มันทำให้เขารู้สึกเคารพและทึ่งในตัวคุณลึกๆว่าแบบ เออ ต่อให้เจออุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณก็ไม่เคยย่อท้อ เขาก็เลยแบบรู้สึกว่า เออ อยากจะเอาอย่างคุณนะอะนะคะ เข้มแข็งขึ้นก็เพราะคุณนะ ตัวเขาเนี่ย อือหือ แล้วเขารู้สึกชอบที่คุณเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ ไปไหนไปกัน คุณอาจจะในกรณีบางคนอาจจะเป็นอารมณ์แบบอวบด้วยนะ เออ รูปร่างอวบแต่เขาก็ชอบ ชอบมากๆ อวบแต่ดูดี นึกออกไหม อวบแต่สวยอะนะคะ แล้วคุณก็ดูเป็นคนที่มีอำนาจด้วยนะ เป็นที่พึ่งได้อะไรได้นะคะ เป็นคนที่แบบเด็ดขาด เป็นคนที่แบบ อุ๊ย คือเขาชอบอะ เออ เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาเจอปัญหาทุกครั้งที่เขาเจอเรื่องอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย คุณน่ะก็จะเป็นคนที่มาช่วยเหลือดูแลเขาตลอดเวลา ทำให้เขาแบบหาทางออกได้เสมอนะคะ อ่ะ เรามาดูสิ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อืม อ่ะ ใบแรกก่อน เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่วันนั้นเขาเดินจากคุณมา ไม่รู้วันไหน เออ นะคะ อืม แล้วก็บอกว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ มันไม่เคยลดลง ลดลงเลยนะคะ ไม่เคยน้อยลงไปเลย มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จริงๆอ่ะ เขาก็ยังมีแอบคิดนะว่าคุณน่ะยังคิดถึงเขาไหม เหมือนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย คนคนนี้น่าจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าไม่ คุณไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว หรือไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า เนี่ยจริงๆแล้วในใจเขาอ่ะ เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะนะคะ กับตัวเองเนาะ เขาแสดงว่าเขาเคยทำอะไรไม่น่ารักกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกแย่ เออ ไม่น่าทำแบบนั้นกับเธอเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เนี่ยเห็นปะ เขาอาจจะเคยพูดทำร้ายจิต เคยพูด เออ เนาะ คำพูดหลายๆอย่างทำร้ายจิตใจอะไรเงี้ย พูดจาไม่ดีกับคุณอะไรกับคุณ อาจจะมีการด่าว่าหรือพูดอะไรที่เป็นลดทอนคุณค่าของคุณ เขาก็รู้สึกว่า เออ เขารู้สึกแย่กับสิ่งที่ทำไป อยากจะขอโทษ อาจจะไม่ได้เป็นคำพูดคำด่าอะไรก็ได้นะ แต่เป็นคำพูดอะไรที่แบบ เออ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ย หรือมันกระทบกระเทือนจิตใจ I want I hunt by what we left behind เขาบอกว่าเขาก็หลอนกับสิ่งที่เราเคยมีประเด็นเคยมีปัญหากันนะ เออ ไม่รู้อะไรนะคะ Are we just a memory now ตอนเนี้ยเขาอยากจะถามเหมือนกันว่าเรื่องของเรามันเป็นแค่ เอ่อ ความทรงจำดีๆไปแล้วหรือยัง จบไปแล้วหรือยังนะคะ เขายังไม่อยากให้มันจบนะ อืม I couldn't give you what you need เขาบอกว่าเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้เขารู้นะ คุณเองอาจจะเคยขอร้องอยากให้เขาทำนั่นทำนี่ให้ แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ยังทำให้ไม่ได้สักทีนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณนะ เนาะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจะกระทบจิตใจคุณขนาดนั้น ทำให้คุณรู้สึกแบบเป็นบาดแผลใจนะคะ I didn't realize the damage I was doing เขาบอกว่า เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้นึกหรือตระหนักมาก่อนเลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาทำไม่ดีอ่ะ มันจะส่งผลรุนแรงต่อความสัมพันธ์ขนาดนี้ หรือว่ามันจะส่งผลทำให้แบบเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่เคยคิดนะคะ อาจจะคิดว่า เออ คงไม่มีอะไรมั้ง แต่ที่ไหนได้นะคะเนาะ อืม อ่ะ มาดูซิว่าไพ่อยากบอก อยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ Learn to say no เขาบอกว่าอะไรที่คุณไม่โอเคก็ say no ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเขารักคุณยังไงยังไงนะ ถึงคุณ say no อย่างที่บอกเขาก็ไม่ทิ้งคุณไปหรอก อืม คนคนนี้นะคะ Do what you have to do เขาบอกว่าอะไรที่มันจำเป็นต้องทำก็ทำไปนะคะ คุณไม่ต้องมากังวลว่า เอ๊ะ ทำไปแล้วมันจะดีไหม จะโอเคหรือเปล่า มีปัญหากันไหม แต่เขาบอกว่าอะไรที่มันจำเป็นต้องทำก็ต้องทำนะคะ Don't compare your life to other เขาบอกว่าไม่ต้องเปรียบเทียบชีวิตรักของคุณกับใครเนาะ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่าไปมองว่า อุ๊ย ทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นแบบนี้ อุ๊ย หรือสมมติเราไปเจอโพลอะไรสักอย่างแล้ว อุ๊ย เขาบอกรักกันต้องเป็นอย่างนี้ เขาไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย เออ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ เพราะว่าคนเรามีหลายร้อยรูปแบบมากๆเลย Too unnecessary is unnecessary บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณจำเป็นต้องทำอย่างนั้นไหม จำเป็นต้องพูดอย่างนี้ไหม คือบางอย่างเขาบอกว่าไม่จำเป็น บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันแบบว่าเกินไปอะไรประมาณนี้ คืออย่างที่บอกอะ เซโนบ้างอะไรบ้าง หรือไม่ต้องทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากทำละกันอะนะคะ อืม Keep your mouth shut เห็นปะคุณเองคงรู้สึกว่า เออ หรือฉันต้องพูดอะไรสักอย่างดีไหม แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องพูดหรอกบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเคยพูดมาแล้วหลายรอบก็ได้ อย่างเนาะสมมติ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วทำร้ายจิตใจกันมากขึ้น อันนั้นนะอย่าพูดนะคะ หรือพูดไปแล้วแล้ว เฮ้ย ความสัมพันธ์แย่ลง อันนั้นนะอย่าพูดเนาะ Ask for help เขาบอกว่าคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะอืม ขอความช่วยเหลือในอย่างเช่น อ่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะคะ ขอให้ท่านช่วยนะคะ เนาะ เออ หรือไม่อาจจะแบบ เออ ดูดวงดีกว่า <laughs> ให้หมอดูช่วยอะไรเงี้ย หรือให้เพื่อนช่วยอะนะคะ ก็แล้วแต่สไตล์ของคนนะคะ ก็ ก็ถ้าคนไหนสบายใจกับวิธีแบบไหนก็ เออ ใช้วิธีนั้นนะ มองว่าคุณจะได้พบคำตอบดีๆนะคะ หรืออาจจะมาเจอคลิปนี้อาจได้คำตอบแล้วก็ได้นะคะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อยาก support ช่องก็กดไลค์เนาะ กด Super Thanks นะคะ มาดูดวงส่วนตัวกันได้ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ